เขาไม่บอกว่าครูไม่ได้แจกโบนัสจริงแบรนด์นพเก้าของปลอมทุกคนฟังนะเขาบอกแบบนี้ค่ะขอสั่นกระดิ่งไล่ นะคะขอสั่นกระดิ่งไล่ เขาบอกว่านพเก้าของปลอมค่ะทุกคนเขาไปพูดข้างหลัง นะคะแล้วเขาพูดคำหนึ่งว่า คอยดูนะจะทำให้คนในแบรนด์นพเก้าหงายเงิบค่ะ ทุกคน เขาบอกคนนพเก้าของปลอมนะคะเดี๋ยวเขานี่แหละ จะทำให้นพเก้าพวกที่มาขายนพเก้าพวกนี้จริงจังซูฮกอะไรอย่างเงี้ยหงายเงิบ ทุกคนเงิบรวยไงไอ้ที่หงายเงิบนี่คือแบบรับเงินร้อยล้านพันล้านไม่หวัดไม่ไหวมันเลยเงิบอะแบบเนี้ยเคยเป็นไหมคะ แล้วอีกนะคะก็บอกว่าครูไม่แจกจริงค่ะโบนัสเนี่ยนะทุกคนดูเอง 79,000 กว่าเนี่ยคุณดูเองว่าครูแจกจริงไหมแจกโดยที่ทุกคนไม่ได้เสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวอะค่ะแจกจริงค่ะ แจกโดยที่คุณไม่ต้องมาซื้ออะไรบริษัทเลยแม้แต่บาทเดียวบริษัทไม่ได้รับอะไรจากคุณเลยแต่เราแจกไปหลายสิบล้านบาทค่ะ จริงไหมคะ ครูแจกโบนัสไปหลายสิบล้านบาท นะคะ โดยที่ครูไม่ได้อะไรเลยอันนี้ครูพูดเรื่องจริง แจกคือแจกค่ะเราแจกเลยนะคะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าต้องมาซื้ออะไรบริษัทด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคน ใครได้เขียนมาเลยว่าคุณได้โบนัสจากครูเท่าไหร่ เพราะคนที่เขาไม่ได้ฟังให้ดีที่เขาไปพูดหลังบ้านว่าเราของปลอมเราไม่แจกจริง คนฟังให้ดีนะทำไมเขาถึงไปพูด เพราะเขาน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลก นะคะน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ที่ไม่ทำตามเงื่อนไข เราบอกว่าให้คุณถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมันยากตรงไหนคะ ถ่ายรูปก็คือถ่ายรูปให้ดูว่าคุณมีสินค้าตามจำนวนที่เราบอกจริงไหมแล้วคุณเปิดสินค้าไปตามจำนวนเท่านี้ของคุณเองแน่ๆนะไม่มีของทีมงานรวมอยู่แน่นอนนะจริงไหมทำวิดีโอ เอามาทำเป็นวิดีโอในอันเดียวกันไม่ใช่ถ่ายบ้านนี้ไปถ่ายบ้านนั้นไปถ่ายบ้านโน้นเอาอย่างนี้คุณก็โกงบริษัทละสิเพราะ ทุกคนคะ ของที่มันกระจายไปหาลูกทีมแล้วมันต้องเป็นของลูกทีมมันจะมาเป็นของคุณได้ยังไง นะคะแล้วให้คุณให้เหตุผลคุณให้ไม่ได้คุณไม่ทำวิดีโอ ตามที่เราบอกเงื่อนไข คุณอธิบายให้เราฟังไม่ได้คุณหายไปเลยแล้วคุณมาบอกว่าเราไม่จริงเราไม่ให้คุณคือหนึ่งเดียวในโลกค่ะเราให้รางวัลคุณค่ะ โดยการนะคะขับไล่ไม่ใช่ค่ะนะคะเราใจดีค่ะโอ๊ยฉันเป็นคนใจดีนะเดี๋ยวทุกคนจะไม่กล้าเข้ามาจริงๆแล้วคุณเป็นคนใจดีนะคะแต่อันนี้ก็ต้องมีไล่ผีนิดนึงนะเพราะว่าไม่งั้นนะเดี๋ยวแบรนด์เสื่อมเสียค่ะนะคะแล้วเขาก็ไปพูดนะคะแบบนี้ค่ะ คนคนหนึ่งที่ไม่ได้อะไรกับแบรนด์เลยแค่เข้ามาป่วน เสร็จแล้วก็ไปคุยกับคนที่เหยียบเรือสองแคม คุยกันว่า หม้อจุบปากกันได้เพราะว่าเข้ากันได้คึบๆอะค่ะเสร็จแล้วหลังจากที่เขาได้ข้อมูลที่มันเป็นความต้องการของคนแบบเดียวกัน คนนึงต้องการทำลายแบรนด์อีกคนนึงคือเข้ามาเพื่อป่วนแบรนด์เพราะกูจะไปสร้างแบรนด์เข้าใจนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็เอาคำพูดของคนที่เหยียบเรือสองแคมอะค่ะ ไปพูดต่อพยายามไปพูดให้ต่างประเทศฟังสายงานต่างประเทศโดนหลายคนค่ะทุกคนคือครูก็เพิ่งรู้นี่แหละนะคะครูเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันนี้แหละนะคะก็ไปเล่าให้สายต่างประเทศฟังว่าแจกไม่จริงนะคะนู่นนี่คนใหม่ๆที่เข้ามาโดนเกือบหมดนะคะว่าแจกไม่จริงเนี่ยมีคนที่เขาไม่ได้นะนู่นนี่เยอะมากค่ะทุกคนแล้วในที่สุดก็นะคะจะไปทำแบรนด์จริงๆแล้วคุณไปทำเลย ครูบอกแล้วนะทำกับนพเก้าไม่มีสัญญาผูกมัดไม่ได้ทำสัญญาใดๆทั้งสิ้นคุณสามารถออกไปทำแบรนด์ได้ทุกวินาทีคุณสามารถไปสร้างแบรนด์ได้ทุกวินาทีคุณสามารถออกจากเราได้ทุกวินาทีโดยที่คุณไม่ต้องมาป่วนเรานะคะเพราะครูบอกแล้วนะว่าครูเป็นคนจริงถ้าพูดอะไรไม่จริงโดนครูเจาะแล้วแย่เลยนะคะแล้วครูเป็นคนหาหลักฐานก่อนพูดแล้วที่พูดวันนี้คือมีหลักฐานนะคะปกติอะพี่ลุงพี่ป่านหรือคนใกล้ชิดครูจะรู้ว่าครูพูดน้อยแล้วครูจะไม่รังแกคนนะคะครูจะไม่ทำร้ายใครใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันทำให้แบรนด์เสียหายคนในแบรนด์เสียหายหรือภาพลักษณ์ของแบรนด์เสียหาย ทุกคนคะ ครูต้องจัดการค่ะเพราะถ้าครูไม่จัดการปลาเน่าหนึ่งตัวเหม็นทั้งบ่อเลยค่ะนะคะเพราะเคยเลี้ยงปลาดุกมาก่อนไงปลาดุกเน่าหนึ่งตัวปลาดุกทั้งบ่อเหม็นเลยต้องล้างน้ำให้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องสาดเกลืออันนี้พูดเรื่องจริงนะคะสาดเกลือค่ะนะคะสาดเกลือให้ลิงดู <laughs> ไม่ใช่